สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DOGAPOND Channel ครับผม วันนี้อยู่กับเกม Digimon Source Code นั่นเองครับ เรียกว่าวันนี้เป็นวันแรกที่ทำการเปิดในตัวของเซิร์ฟเวอร์จีนนั่นเองครับ ซึ่งเปิดให้ดาวน์โหลดแล้วครับผมณตอนนี้ในตัวของแอปพลิเคชัน TapTap นั่นเองครับ ณตอนนี้ครับบอลเข้ามาในตัวเกมแล้วเรียบร้อยเนาะแล้วก็จะมีการให้สร้างตัวละครนั่นเองครับ มีทั้งตัวละครชายแล้วก็ตัวละครหญิงด้วย แล้วก็เห็นไหมครับมีเปโยมอนแล้วก็มีตัวของอากุมอนนั่นเองครับที่เดินเพ่นพ่านกันไปกันมาเลย โอเคครับเดี๋ยวบอลเริ่มสร้างตัวละครกันดีกว่า คือจากที่ดูข้อมูลมาคร่าวๆแล้วใช่ไหมครับเรียกว่าไอ้ตัวของเอฟเฟกต์ต่างๆค่อนข้างที่จะสวยเลยแต่ว่าอาจจะมีข้อเอ่อที่รู้สึกว่าเอ๊ะๆอยู่บ้างก็คือตรงที่มันไม่มีเสียงพากย์นั่นเองครับ นี่ครับอันนี้คือหน้าต่างของเกมนั่นเองครับ
これはそんな世界で生きるある少年の物語。
อาจจะเป็น Digital World ที่อยู่ในเมืองจีนก็เป็นได้ครับนี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตเอ่อ skip ตัวของเนื้อเรื่องเลยนะนี่ครับ Digital World นี่ครับรูปแบบการเล่นมันจะเป็น strategy ที่แบบ turn based นั่นเองครับ
私はイグド ラシルの実行。
ซึ่ง Digimon ตัวนี้ครับผมบอกว่าหิวเนอะแล้วขออนุญาตพักก่อนเดินไม่ได้แล้วเดี๋ยวให้ตัวของเฟรนช์ฟรายไปกินแล้วกันอ้ำโอเคเพิ่มหัวใจมาครึ่งหนึ่งอ่ะเอาแฮมเบอร์เกอร์ไปอีกโอเคเปลี่ยนร่างโอเคเหมือนจะมีเสียงพากย์มาเล็กๆน้อยๆครับอากุมอน
アグモン。
พัฒนาร่างกันครับ เปลี่ยนร่างเป็น
グレイモン。
เกรมอน อ่ะเดี๋ยวพากให้ <laughs> นี่ครับหลังจากพัฒนาร่างเป็น เอส อาร์ เรียบร้อยแล้ว นี่นะครับซึ่งรูปแบบการเล่นมันจะเป็น Turn Based เนาะเนี่ยครับ skill โจมตีเดียว Mega Flame อืมเจ็ดสิบแต้ม ซึ่งมันจะมีระบบธาตุทั้งหมดสี่ธาตุนั่นเองครับมันจะมีตัวของไวรัสครับ Data แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นวัคซีนนั่นเองครับและอีกอันนึงจะเป็นตัวของ Freedom นั่นเองครับ ซึ่งไอตัวของการโจมตีครับมันจะมีความต่างซึ่งถ้าเกิดได้เปรียบใช่ไหมจะได้เปรียบอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับและถ้าเกิดอ่อนแอก็จะอ่อนแอลงมาอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับนี่ซึ่งหน้าหลักของเราจะเป็นประมาณนี้เนาะมีให้ออกไปผจญภัยต่างๆนี่ เหมือนจะเป็นด่านต่างๆที่ให้ทำการข้ามไปในแต่ละโซนเนาะอันนี้จะเป็น สองขีดหนึ่ง อันนี้จะเป็น สามขีดห้า ต้องผ่านเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆก่อนถึงจะทำให้ปลดฟังก์ชันต่างๆเนาะซึ่งอันนี้จะเป็นตัวของฟังก์ชันเนื้อเรื่องแล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือน Endless Tower ตัวนี้แล้วก็ต่อมาจะเป็นตัวของ quest รายวันที่ตำเอ่อที่จำเป็นต้องทำการผ่านด่าน สามขีดเจ็ดขีดหนึ่ง ก่อนแล้วก็อันนี้จะเป็นการเก็บเกี่ยวรายวันต้องทำให้ตัวของตัวละครครับอยู่ที่เลเวลสิบก่อนแล้วก็อันนี้เหมือนจะเป็น dungeon ครับอันนี้แล้วก็อันนี้ สี่ขีดหนึ่ง ครับก็จะเป็นตัวของทรัพยากรต่างๆครับแล้วก็อันนี้ครับจะเป็นเหมือนการแข่งขันน่าจะเป็นการแข่งขันระหว่างคนครับเป็นก้นจีนไส้เอ่อเป็นทัวร์นาเมนต์ครับส่วนอันนี้จะเป็นตัวของเอ่อน่าจะเป็นการขุด เอ่อสมบัติต่างๆครับตัวนี้เพื่อหาชิปต่างๆครับนี่ครับมันบอกว่าได้รับชิปแล้วก็ได้รับตัวของเอ่อการเอ่อวัสดุในการทำชิปด้วยครับแล้วก็นอกจากฟังก์ชัน gameplay ข้างบนแล้วใช่ไหมครับมันก็จะมีตัวของฟังก์ชันการท้าทายตัวนี้ครับซึ่งฟังก์ชันการท้าทายมันก็จะเป็นการท้าทายบอสแต่ละตัวเนอะเนี่ยครับมันก็จะมีการผลัดเปลี่ยนมาเรื่อยๆเลยครับอันนี้คือจะเปิดหลังจากที่เราผ่านตัวของด่าน ห้าขีดสาม แล้วครับอันนี้ หกขีดสอง สี่ขีดสาม แล้วก็อันนี้เราต้องเอ่อทำการ เอ่อหลังจากที่หลังจากที่เล่นไปแล้ว สิบห้า วันครับถึงจะทำการเปิดแล้วก็อันนี้ครับหลังจากที่ผู้เล่นถึงเลเวลสิบครับถึงจะทำการเปิดครับ เผื่อว่าหลายๆคนอยากจะมาลองเล่นกันเนอะ คือรู้สึกว่าตัวละครต่างๆครับตัวของของดิจิมอนนะครับมันค่อนข้างที่จะเอาเอ่อจากในการ์ตูนมาทั้งหมดเลยครับแต่ว่าเอ่อ effect sound มันยังเหมือนจะไม่สมบูรณ์แบบไปบ้างครับเท่าที่ดูนะถ้ามันทำ
成長期、ワクチン種、怪獣型デジモン。私はホエーモン、選ばれし者の協力者。
sound ให้มันดีกว่านี้ก็ค่อนข้างที่จะเอ่อทำให้คนที่ดูดิจิมอนหรือว่าเป็นคอดิจิมอนก็ก็ค่อนข้างที่จะเอ่อเรียกว่าหลงไหลไปเลยครับ สามารถใช้ระบบ auto ได้แล้ว Holy Arrow <laughs>
ダブルフレイム。
โอเค อ่าประสาน อืม มันไม่ค่อยมี sound นะมันก็อาจจะมี sound ไปบ้าง เล็กๆน้อยๆภารกิจเขาให้เปลี่ยนร่างเป็นอะไรนะอ่าใช้ตัวของ อ๋อมีตัวของดิจิมอนครับ ทั้งหมด สอง ตัวอยู่ที่เลเวลเจ็ด ไปเลยอัพ
相手が強くたって負けないぞ。
ถึงเลเวลเจ็ด ปึ๊บเลเวลหก โอเคเลเวลเจ็ดเรียบร้อย อีกตัวหนึ่งครับ
こう見えて俺の。
เอ่ออันนี้ครับถ้าเกิดเอ่อเรียกว่าตัวของแพ็คเด้งขึ้นมาเนอะถ้าเกิดเติมครบทั้งหมดหกหยวนหรือว่าประมาณสามสิบกว่าบาทครับจะได้ตัวของ Angel Woman ไปเลยนั่นเองครับในการเติมครั้งแรกและในวันที่สองครับก็ถ้าเกิดเติมอีกก็จะได้ตัวของกล่องมานั่นเองครับ แล้วก็วันที่สามครับก็จะเป็นตัวของทรัพยากรต่างๆซึ่งกิจกรรมณตอนนี้ครับเป็นกิจกรรม Login เจ็ดวันเนอะถ้าเกิดเราทำตัวของ Achievement ครับให้ครบทั้งหมดเจ็ดวันเราจะได้ Rosemon ไปเลยนั่นเองครับ เรียบร้อยผ่านด่านต่อไปครับ อ่าอันนี้มีเอ่อ monster เอ้ยมีโปเกมอนครับเข้าตัวของทีมครับอยู่ที่ห้าตัวเราทำเสร็จเรียบร้อยครับแล้วก็ ผ่านด่านสอง สี่ขีดหนึ่งนั่นเองครับแต่ว่าก่อนที่จะผ่านด่านเนาะปอนขออนุญาตไปอัพตัวของ
相手が強くたって負けない。
เบิร์ด
約束する。
ดามอน
これからあなたを守っていくことを。
ให้ถึงเลเวลสิบก่อนนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครหลักที่ก็อวยเหมือนกันครับ พัฒนาร่างมาจากปิเยมอน เย่ อ้าวอัพเกินครับมันแหลกๆต่อมาเลย ลุยครับ อืม
メテオウィン
เมเทโอวิง
ダブルフレイム。
อุ้ยพัฒนาร่าง
バードラモン超進化。
เบิร์ดลามอน เปลี่ยนร่างเป็น การูดามอนทำไมไม่มีเสียง <laughs> เราพากย์ให้ก็ได้ ชอบมากโคตรเท่เป็นนกที่แบบว่าเปลี่ยนร่างเป็นการูดามอนอ่ะ อืม โคตรเท่ คือถ้าเกิดใครที่เป็นเด็กยุคนั้นเนอะมันก็จะอินๆหน่อย <laughs> แค่แบบว่ามันซาวมันไม่ค่อยมันอะแต่เราก็แบบว่าคือซาวในหัวเรามันมันไปก่อนไงแบบ อ่ะ quest ต่อไปจะเป็นตัวของการที่ทำให้ตัวของดิจิมอนเป็นเอ่อพัฒนาร่างเป็นร่างสมบูรณ์ โอเคเลย
相手が強くたって負けないぞ。
ร่างสมบูรณ์ของเรานั้นก็คือ
約束する。
แฮะ
これからあなたを守っていくことを。バードラモン。
พัฒนาร่างไปเลยสิ
超進化。
การูดามอน <laughs> ชอบมาก เรียบร้อย เมนของเรามาแล้ว อืม ยังไม่มีแองเจมอนเลยอะอยากได้ท่า Heaven Knuckle
ダブルフレイム。
อุ้ยน่ารัก อ๋อ เป็นการเปิดกาชา อุ้ยได้โปเกมอน อันนี้หลังจากที่เล่นมาสักพักหนึ่งเนาะ เขาก็จะให้เราไปที่เกาะใหม่ นี่
私の翼で一緒に叶えさせてほしい。
เมื่อสักครู่ที่เราเปิดกาชามาก็จะได้แบบนี้เลยเนาะ อุ้ย ไม่ปั้นไม่ได้แล้วปะ อันนี้คือเป็นตัวเมนอีกตัวหนึ่งที่ปอรู้สึกว่าชอบมากๆ พามอนเป็นร่างเป็น เอ็งเจมอน แล้วก็เปลี่ยนร่างต่อไปเป็น โฮลี่เอ็งเจมอน
エンジェモン超進化。
ชอบมาก โคตรจะเท่ รออีกตัวหนึ่งก็คือแองเจลมอน เท่มากๆ เท่มากๆ เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ อวยไม่อวยก็คืออัพ เต็มสูบ <laughs> ไม่อวยเลยเท่าไหร่ ไม่อวย ตัวนี้คือไม่อวยเท่าไหร่ครับ เอาทีมด่วน
ヘブンズゲート。
เอเวนเกต โอ้เท่ แต่เป็น damage เดียว ต้อง
ダブルフレイム。
Double Flame
グレイモン超進化。
อืม โคตรเท่ ไม่รู้คลิปนี้ปันพูดคำว่าโคตรเท่ไปกี่รอบแล้ว <laughs> และ quest หลัก quest ต่อไปให้ทำการค้นหาตัวของไข่ดิจิมอนที่อยู่ในป่าเบื้องหน้า เจอแต่ทอง อ๋อ นี่ไงเจอไข่แล้ว ผ่านด่าน สามขีดสาม แล้ว เปิดฟังก์ชันตัวของไข่ดิจิมอน
ついてきて。新月の森の空気は新鮮だ。
ฟักไข่ครับ
デジタマのお世話。
ใช้เวลาทั้งหมด สิบ นาที อ่า เรามีตัวเหรียญ แปลว่าต้องมีการเร่งเวลานั่นไง ว่าแหละ เร่งเวลาฟักไข่ ฟักได้เลย
卵がかえったよ。
ทามาโกะกำลังแตกแล้ว อม
こんないい日はラーメンが食べたくなる。新月の森の空気は新鮮だな。
อ่า ไปเพาะพันธุ์ครับ เอาอาหารให้ เหมือนเราเลี้ยงดิจิไว้เลยอะ ตอนเนี้ย ดูดิ เอาน่องไก่ให้กิน อุ้ย อันนี้คือร่างที่จะพัฒนา พัฒนาร่าง น่ารัก น้องโมจิมอน เอาอาหารไปกินอีกเหรอ น้องหิวอีกเหรอ อ่ะ พัฒนาร่างอีก หรือยังไง อ่า พัฒนาร่างอีกแล้ว เทนโตมอน ไอ้ตัวนี้มันต้องเทนโตมอน <laughs> ต้องจำเสียงได้เสียงมันจะแบบดูเนอๆโอเค แล้วก็ฟักไข่อีกตัวหนึ่ง นี่ไข่ระดับ N ที่เราได้มา
デジタマのお世話なら俺に任せて。
ฟักไปเลยละกัน ไหนๆก็ไหนๆละ ดูสิ
新月卵がかえったよ。
เป็นตัวอะไร อืม อ่า และนี่ก็คือบรรยากาศ อ่า เรียกว่าคร่าวๆของเกม Digimon ดีกว่าครับ อันนี้คือปอนทำการเปิดฟังก์ชันเกือบหมดแล้วเนาะ ก็จะมีฟังก์ชันที่เป็นตัวของฟังก์ชันบอสที่อาจจะต้องล็อกอินประมาณสัก เอ่อ หลายวันหน่อยครับ อันนี้คือต้องล็อกอินประมาณ สอง วัน แล้วก็อันนี้ต้องผ่านด่าน สามขีดห้า อะไรอย่างนี้ถึงจะเปิดฟังก์ชันต่างๆ อย่างที่ เอ่อ บอกไปก่อนหน้านี้นั่นเองครับ แล้วก็ตัวของบอสต่างๆครับ อาจจะต้องผ่านด่านให้มันลึกกว่านี้นั่นเองครับ เรียกว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะเล่นก็อาจจะลองมาทำการพัฒนาตัวของ Digimon ตัวเองนั่นเองครับ ที่ตัวเองชื่นชอบเลยเนาะ แล้วก็สามารถ เอ่อ ทำการผ่านด่าน แล้วก็ทำการ เอ่อ ผ่านด่านบอสแต่ละด่าน เอ่อ แล้วก็มาคุยกันได้เลยครับ จากที่ลองเล่นดูนะครับสรุปแล้วว่าตัวของเกมนี้ครับมันจะเป็นตัวของเกม Digimon ที่ จะบอกว่ายังไงดีเป็นตัวของเกม Turn Based ที่ทำการเดิน map ต่างๆครับแล้วก็พัฒนาตัวของ Digimon ที่เราต้องการเลยเนาะเพราะว่ามันมีความหลากหลายของ Digimon ที่เราชอบนั่นเองครับปอนคิดว่ามันน่าจะมีการชนะทางแล้วก็แพ้ทางกันด้วยแหละครับแต่ว่าถ้าเกิดใครที่เล่นตัวของ Digimon ก็ต้องพัฒนาตัวอวยไปก่อนนั่นแหละครับผมเพราะว่ามันเท่มากๆครับตัวอวยแต่ละตัวคือแบบว่าสุดยอดจริงๆครับก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับสำหรับของปอนแล้วปอนก็คิดว่ามันค่อนข้างที่จะ เอ่อจะบอกว่ายังไงดีเป็นการ อวย fanboy ค่อนข้างที่จะดีมากๆครับแต่ว่ามันก็มีข้อเสียตรงที่ตัวของ sound ครับอาจจะยังไม่เร้าใจสักเท่าไหร่ครับมันจะมีบางส่วนที่มันรู้สึกว่าการต่อสู้มันขาดหายไปบ้างครับก็อันนี้ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวอนาคตเขาจะพัฒนาขึ้นมาอีกหรือเปล่านะแต่ว่าอันนี้ครับเป็นตัวของเซิร์ฟเวอร์ที่เขาเปิดจริงแล้วเรียบร้อยนั่นเองครับไม่แน่ใจว่าอาจจะรอเปิดตัวของ global หรือว่าอาจจะรอตัวของเซิร์ฟญี่ปุ่นเสร็จแล้วก็อาจจะมีการใส่ sound เพิ่มขึ้นมานั่นเองครับก็ต้องรอดูว่าเขาจะมีการพัฒนากันหรือเปล่าเพราะว่าปอนคิดว่าเขาน่าจะมีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับผมแล้วก็ตัวของ Digimon ก็มีการพัฒนาเพิ่มขึ้นไปอีกนั่นเองครับอันนี้จะเป็นตัวของ Digimon ภาคแรกๆเนาะอาจจะมีการเพิ่มตัวของ Digimon ภาคหลังๆเพิ่มขึ้นมาอีกนั่นเองครับและสำหรับใครที่ต้องการโหลดตัวของเกมมาเล่นใช่ไหมครับเดี๋ยวปอนจะแปะชื่อเกมครับผมไว้ใต้คลิปเลยนั่นเองครับเดี๋ยวถ้าเกิดใครที่อยากจะลองเล่นนะสามารถโหลด TapTap แล้วก็เอาตัวของชื่อเกมไปทำการค้นหาใน TapTap ได้เลยนั่นเองครับแล้วก็ลองโหลดมาเล่นกันดูครับและสำหรับใครที่ต้องการสมัครตัวของ ไอ ดี เกมใช่ไหมครับสามารถกดตัวของอันนี้ได้เลยนะครับหลังจากที่เข้ามาตัวของหน้าเกมแล้วใช่ไหมกดอันนี้ครับเห็นไหมครับที่มีรูปคนเสร็จแล้วก็กดอันนี้ครับฝั่งขวาล่างตัวนี้ครับ นี่ครับเขาจะทำการสุ่มตัวของ ไอ ดี แล้วก็ Password มาให้กับเราครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นกดติ๊กถูกครับหลังจากกดติ๊กถูกเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับก็ให้ทำการกดสมัครไปได้เลยครับและหลังจากที่ทำการล็อกอินใช่ไหมครับและมันก็จะมีการที่ให้เราใส่ตัวของชื่อแล้วก็บัตรประชาชนคนจีนนั่นเองครับอันนี้อาจจะต้องไปหากันดูในเว็บนั่นเองครับก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะลองเล่นก็สามารถลองเล่นได้เลยนั่นเองครับก็สามารถเราเอาตัวของข้อมูลมาใส่ตามนี้ได้เลยครับและหลังจากเสร็จเรียบร้อยครับก็สามารถกดยืนยันแล้วก็เข้าไปเล่นเกมได้เลยครับโอเคครับสุดท้ายนี้ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยครับขอบคุณมากๆจริงๆครับเดี๋ยวไว้เกมหน้าถ้าเกิดมีเกมอะไรมารีวิวเดี๋ยวปอนจะทำคลิปต่อไปมาให้ดูกันครับขอบคุณมากๆจริงๆครับ